อีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่มันอ่านออกเสียงว่ายังไงอะ Queic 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 by Olivia นะคะ นี่สั่งมาแล้ว เป็นตัว signature ของเขานี่ มันคืออะไรนะ มันเป็นทาร์ตเหรอ เป็นชีสทาร์ต
อ่าชีสเค้กชีสอะไรสักอย่าง
ทาร์ตเออ แล้วก็มีช็อกโกแลตอีกตัวหนึ่ง แล้วก็สั่งน้ำมากินนะ มาถึงที่ร้านสุดท้ายกันนะคะกับร้าน Queic by Olivia ซึ่งคำนี้ออกเสียงว่าเค้กในภาษาคาตาลันนะคะ ที่แปลว่าเค้กนั่นเองค่ะ ที่นี่เป็นร้านขนมหวานนะคะ เราสั่งมา สอง เมนูค่ะ ซึ่งเป็น signature ของทางร้านนะคะ อย่างอันแรกเลยก็คือ Olivia Signature Cheesecake เราสั่งมา หนึ่ง slice นะคะ ราคา สิบหกจุดสี่ ดอลลาร์สิงคโปร์ แรงไหมคะ ไม่อยากจะคิดเป็นเงินไทยเลยค่ะ เอาเป็นว่าราคาก็ถือว่าคุ้มค่ากับรสชาติที่อร่อยมากๆ ทั้งความหอมความนัวของชีสที่จะออกเค็มๆหวานไม่มาก ให้ความรู้สึกเหมือนกับกินแม่วัวเข้าไปหนึ่งตัวยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ กับอีกอันจะเป็น Olivia Signature Chocolate นะคะ ราคาหงายหลังเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ดอลลาร์สิงคโปร์ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตแบบเข้มๆเลยค่ะ อร่อยมากสำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตแบบหนักๆ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมอันนี้ก่อนนี่นี่นี่ชิมอันนี้ก่อน อ่ะมาชิมทุกคนชิม ฉันจะชิมละ เป็นร้านดังของที่สิงคโปร์นี่แหละ เขาบอกว่าชีสอร่อยมาก อ่ะชิมนะ จะไปละ ตักมาชึบนี่ ชิมค่ะ โอ้ยอร่อยมากอืม
เนี่ยเหรอ ตักตรงไหนดี
มัน มันนัว มันนัวแบบ มัน creamy มันมีความนัวของชีสอ่ะ อืมอู้เมืองละ อร่อยเกินพูดเมืองละ มันชีสมันอร่อยมาก มันนัวมาก อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันดึงมา นัวหอมชีสแล้วก็แบบไม่หวาน หวานน้อยมากๆ อร่อยมาก กำลังดีเลย อยากสั่งอีกสักแบบ ถาดใหญ่ๆเลย
แม
ฉัน่กินได้ ฉันฉันคิดว่าอันเนี้ยฉันกินได้ตลอดเลยล่ะ
จริงค่ะ
โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ ไหนลองตรงขอบมันสิ เละหมดละ
อุ้ยอร่อยอ่ะแม่
อืม อร่อยมาก